ที่เก่งๆแล้ว
แต่ไม่ใช่ปัญหา
upline ติดตัวไม่ใช่ปัญหาแต่ผมบอกว่าผมบอกว่าที่พูดว่าทำไมไม่เจอ อาจจะด้วยเป็นเพราะบุญ ทำให้เราอ่ะได้แข็งแกร่งเพราะว่า up ไม่มี upline ที่ดูแล นะครับ นี่คือความโชคดีของผมเพราะเราจะต้องทำเองนั่นเองนะครับ upline ก็คงคิดว่าผมคงเอาไม่จริงเพราะว่า Open Chat หรือว่าคนที่มาทัก พวกเราทุกวันเนี้ย มันก็แค่การหลอกลวงหรือว่าการแค่เอาไม่จริง เขาคงเจอแบบนี้มาเยอะแล้วอะมาเจอผมก็คงจะคงไม่จริงอะ นั่นแหละครับ ก็ไม่อยากจะตอบผมไม่อยากจะพูดคุยกับผมแต่คุณรู้ไหมครับผมเนี่ยเอาจริง กว่าจะสมัครได้ครับไปดูเวลาที่ผมสมัครก็คือ สิบห้านาฬิกา นะครับในวันที่ผมสมัครได้ ครับนี่คือที่มาของการสมัคร ที่ผมพูดมาอย่างนี้นะครับมันลำบากมากเลยที่ผมจะสมัคร Top Up to Rich นะครับ มาเปรียบเทียบณปัจจุบันครับ หลายๆคน upline ไปรับที่หน้าบ้าน ข้าวกินหรือยังคะ หิวอะไรไหม อาหารถูกปากไหมครับ เข้าห้องน้ำหรือยัง มีใครทำอะไรให้ขัดใจไหมครับ ตลอดเวลาที่เราดูแล downline ที่พาเข้าไปคฤหาสน์ ก่อนจะกลับบ้าน กินข้าวไหมครับ ตอนกลางคืนรอบดึกไหมครับ จัดให้อย่างดีแต่สุดท้ายก็โบกมือลาเราไป เราดูแลเขาอย่างดีครับ แต่กับผมครับ ไม่ได้ดูแลอะไรผมเลย จะบอกว่าไม่ดูแลไม่ได้นะฮะ ก็ดูแล แต่ถ้าบอกว่ากินข้าวไหมเอารถมารับมาส่งไหมไม่ใช่แบบนั้นไปเองครับ อยากรู้ไปเอาเองที่บริษัท ไปเองครับ ทุกท่านรู้ไหมครับวันที่สิบสองกันยายนผม อาชีพที่มีมาทุกอาชีพ ผมปลุกระดมมาหมดเลยใช้ทุกวิชา เอามาทำ Top Up to Rich ไปบอกกับผู้คน เอารายชื่อมากาง ตั้งแต่สมัยบวช มีพระรุ่นเดียวกันสามเณรรุ่นเดียวกันเป็นเจ้าคุณเป็นเจ้าวาดเป็นพระครู เป็นเจ้า คณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ดูแลกลุ่มศาสนาต่างๆในกลุ่มกลุ่มองค์กรเยอะแยะมากมายติดตามหมดเลยอยู่ที่ไหนเอาชื่อที่จำได้ ใส่ใน Google ว่าไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง เอามารายชื่อแล้วบอกหมด พระเพื่อนบอกว่าโยม ไปบอกที่โลตัสเลย ไอ้ร้านซ่อมโทรศัพท์นะ โยมรวยแน่ ไม่ต้องมาบอกพระหรอก นะ พระปงแล้ว พระแค่นี้แน่ นะ พระไม่พระไม่ยุ่งกับทางโลกแล้ว แต่คำพูดนี้ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพแต่อยากให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ พระใช้โทรศัพท์มากกว่าโยมอีกนะ อ่ะอันนี้ตัดไปก่อนไม่ได้พระสักรูปหนึ่งเลยนะครับเพื่อนพระมีเป็นร้อย ไม่ได้พระมาเป็นดาวรายเลยนะครับ เพราะใช้วิชาความเป็นความสนิท ทำธุรกิจอาชีพขับรถครับ ไปชวนเพื่อน อาชีพประกันครับ ได้มาคนหนึ่งครับพี่เต้ครับประกัน มีเพื่อนเป็นร้อยได้มาคนเดียว ถูกบังคับมาให้มาทำ เพราะสมัครใครไม่ได้เลย ญาติพี่น้องก็เยอะ ตระกูลสุวรรณประทีปไปปลดดูครับ อะไรที่สุวรรณประทีปตระกูลผมหมดเลย เอามาหมดทุกคน ไม่มีใครเอาสักคน จาก สิบสองถึงสามสิบ กันยายน ไม่ได้ใครมาเลย เหนื่อยครับ หรือว่าธุรกิจนี้มันถูกกับเรา มันไม่ใช่เราหรือเปล่าเนี่ย ไปคุยกับยาลอ ยาลอบอกพ่อ พ่อเอ้ย ใช้โทรศัพท์ราคาถูกก็คุ้มแล้ว จะไปคิดอะไรมาก ทุกท่านครับ สะดุ้ง ตกใจตื่นจากภวังค์ครับ เออ เฮ้ยจริงว่ะ ใช้โทรศัพท์ถูกก็คุ้มแล้ว จะไปคิดอะไรอ่ะ คนอื่นเขาไม่เอาเรื่องของเขา ท่านประธานพูดวันนั้นถูกใจมากๆครับ ก็ฉันจะเดินไปทางขวาตกนรก กลับไปทางซ้ายไปทางสวรรค์ กูจะเดินไปทางนรก หนักหัวใคร เข้าใจท่านประธานพูดเลยครับ ทุกวันนี้นะครับ เพื่อนที่เป็นทหารมาสมัครอยู่คนหนึ่ง เป็นเจ้าของบริษัทปัวครับ เพิ่งสมัคร ผมได้เงินมาเป็นล้านแล้ว แต่เพื่อนจ่ายค่าโทรศัพท์บริการปวกเป็นพัน สามปี เกือบสามปีนี่ก็บวกเอาเองแล้วกันว่ากี่หมื่น และเฉพาะครอบครัวและลูกน้องอีกกี่หมื่น ต้องจ่ายให้กับการสื่อสาร แต่ผมได้มาเป็นล้าน ไม่ผิดไม่แปลกนะครับ ก็อยากจะเดินลงนรกจะหนักหัวใคร ถูกใจมากๆเลยนะครับ ทุกท่านครับ ผมเริ่มต้นใหม่ มีสติจากโค้ชยาลอ ใช้โทรศัพท์ราคาถูกก็ดีแล้ว การฝ่าฟันอุปสรรคช่วงเริ่มต้น เหมือนกับผมทำธุรกิจ Top of Tourist มาเป็นปีๆ ยังไม่ถึงเดือนนะ มีความรู้สึกขนาดนั้น มันทำยังไงถึงไม่สำเร็จ มันต้องมีวิธี มันต้องมีวิธี ผมไปบริษัทครั้งแรกวันที่ห้าตุลาคม บอกกับพี่เต้ว่า พี่ไปคฤหาสน์กัน ว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ ไปครั้งเดียว แล้วก็ถ้าไม่ไม่ดีก็ไม่ถูกชะตาก็เลิกกันนะกันพี่เนาะ ก็ไม่ขัดขืนไม่ดื้อดึงละ วันที่ห้าตุลาคมครับ ผมได้ไปคฤหาสน์ครั้งแรก เข้าไปบริษัทตกใจครับว่าไม่มีป้อมยาม ผมทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไปที่ไหนก็จะมีป้อมยาม ไปตรวจสอบโรงงาน บริษัทอะไรก็แล้วแต่จะมีประตูยาม แต่ที่นี่ไม่มีประตูยาม ผิดสังเกต เข้าไปข้างในไม่มีใคร แต่เป็นคฤหาสน์หรูหราอลังการ เจอคุณยายอยู่ที่บันได เปิดโทรทัศน์อยู่นอนดู ก็สวัสดีทักทาย หลังจากนั้นเสร็จก็เดินดูรอบๆ สิ่งที่ผมคิด ความรู้สึกที่การที่ผมเคยบวชมา มันวูบขึ้นมาครับว่าคฤหาสน์หลังนี้ใหญ่มาก เฮ้ย ถ้าคฤหาสน์หลังนี้ถ้าเป็นของผม ถ้ามันเป็นทรัพย์เก่าของผมเมื่อในอดีต มันส่งผลในปัจจุบัน ผมตั้งจิตอธิษฐานเลยครับว่า ถ้าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเก่าของผม บ้านหลังนี้เป็นคฤหาสน์เก่าของผม ขอให้ผมประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ อย่างเร็ว ใช้คำว่าอย่างเร็วเลยขอให้ผมอยู่ได้คิดได้คิดเป็นทำได้ทำเป็น คิดสำเร็จทำสำเร็จ จนเป็นที่มา คำอธิษฐาน ในห้องธรรมะมหาเศรษฐีทุกวันนี้ ทุกท่านครับทำให้ผมมีสติ ผมย้อนกลับไปดู YouTube Top Up to Rich ทั้งหมดที่มี ช่วงนั้นยังไม่มีใครปล่อย YouTube ผมเจอ คลิปของท่านประธาน ห้าคลิป วิสัยทัศน์ของท่านประธาน ผมดูแล้วฟัง เริ่มต้นแนวคิดของท่านประธานตั้งแต่คลิปแรกก่อตั้งปีห้าสิบเจ็ด ท่านประธานบอกว่าปีห้าสิบแปดรวยแน่ ปีห้าสิบแปดยังไงก็รุ่งรวย รุ่งรุ่งโรจน์ร่ำรวยแน่ๆ Top Up to Rich แต่ผมไม่รู้จัก และท่านประธานผมฟังแนวคิดของท่านประธานปัจจุบันผมเอาแนวคิดของท่านประธานห้าแนวคิดนั้น เอามาไว้ห้อง ซี อี โอ บรรจุไว้ตอนตีห้าทำไมต้องฟังตีห้าเพราะผมตื่นฟังตอนตีห้าแล้วผม get ได้ไอเดีย ทำธุรกิจ Top Up to Rich ทุกๆปัญหาที่มีที่เจอ ผมกลับมานั่งฟัง แนวคิดของท่านประธาน ทุกวัน แล้วฟังแผนธุรกิจของท่านประธานอย่างเดียว แผนธุรกิจของท่านประธานที่ที่ฟังอยู่ซึ่งเป็นแผนเก่าผมฟังอยู่ประมาณสิบคลิปเนี้ยของท่านประธานเดี๋ยวถ้าใครมีส่งไว้ในห้อง ผมทำไว้แล้ว ไว้ในห้อง ซี อี โอ จนผมทำแล้วผมประสบความสำเร็จ ตุลาคมผมประสบความสำเร็จ จากได้แรงอธิษฐาน จากแนวคิดของท่านประธานและปรับตัวใหม่หมดสิ่งที่ผมเคยเอาอาชีพอื่นวิชาอื่นที่ผมเคยมีประสบการณ์มาผมลบทิ้งหมดเลย ไม่ใช้สันดานเดิมไม่ใช้วิธีดิบๆเดิมๆใช้ใช้วิธีของท่านประธาน พูดคุย ด้วยความรู้สึกดีๆปรารถนาดีต่อเขา แล้วเข้าใจธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างแท้จริง คือมนุษย์ทุกคนเกิดมามีทุนโดยธรรมชาติคือญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย มนุษย์ที่มีทุนมันคือรายจ่าย มันคือทรัพย์สินถ้าเอารายจ่ายเข้ามาในระบบ Top Up to Rich มันคือรายได้ แค่นี้เองครับ get แล้วครับ get แล้ว วันนี้เราไปทำธุรกิจไปบอกผู้คนเขาจะบอกว่าไม่มีเงิน เขาจะบอกว่าไม่มีเงิน คำว่าไม่มีเงินมันตีความหมายผิดครับกับ Top Up to Rich Top Up to Rich เปิดมาไม่ได้บอกว่าให้คุณ ใช้เงินเยอะ แต่เป็นการใช้เงินเพื่อ รับรายได้ ถ้าทุกคนเข้าใจในเรื่องนี้
ออกเลยไหม
จะทำธุรกิจได้ง่าย
ปิดสองอย่าง
ธุรกิจ Top Up to Rich มีไว้ช่วยเหลือให้ทุกคน
ออกเลยนะ
หลุด เป็นรายได้ ที่เราใช้ คอนเทนต์นี้บ่อยๆ เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ ที่กินที่เที่ยวที่ทำงานคือที่เดียวกัน เพราะทุกที่คือที่ทำงานเราหมด ที่เที่ยวมันคือที่ทำงานเรา ที่กินมันคือที่ทำงานเรา ทุกคนต้องใช้โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ทุกคนต้องใช้โซเชียล นี่คือหัวใจครับ วันนี้เราไปคุยกับทุกคน แค่เงินพันกว่าบาทยังไม่มีที่ทำธุรกิจ มันไม่ใช่ครับ เพราะเขาไม่เข้าใจครับ ทุกคนมีเงินเป็นหมื่นอยู่ในตัวอยู่แล้ว ทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ยังไม่เข้าใจเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ครับทุกท่านจากปัญหาที่ผมเจอ ทุกท่านได้เคล็ดลับแล้ว คลิปห้าคลิปวิสัยทัศน์ของท่านประธาน แล้วก็คลิปหกคลิปที่เป็นคลิปของพูดแผนธุรกิจที่ผมเข้าใจ ประสบความสำเร็จในเดือนตุลาคมตำแหน่งเจ็ดไม่รู้ตัว ไม่มีใครบอกด้วย ผมส่งยอด sapphire คือ สี่หมื่นนะ โค้ชสุเจินบอกว่าอีกนิดเดียวก็เป็นตำแหน่งเจ็ดแล้วโค้ชครับ อีกนิดเดียวครับ ก็เป็นตำแหน่งเจ็ดก็ถูกต้องครับ เป็นตำแหน่งเจ็ดภายในเดือนตุลาคม เห็นไหมครับ แรงอธิษฐานผมได้เป็นจริงคฤหาสน์หลังนี้เป็นของผมสมบัติเก่าของผม ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของผม วันนี้ครับ ผมประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond ทุกท่านครับ ผมคิดอย่างไรวันนั้น ขอบคุณโค้ชยารอ ช่วงแรกๆมีปัญหาครับ ได้คนมา สามสี่ คน ยารอบอกว่าต้องเปิดห้องนะ เพื่ออะไรครับ เก็บข้อมูล เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้และเปิดห้องพูดคุยกันทุกเช้า เป็นที่มาของห้อง ซี อี โอ ครับ วันนั้นผมไม่ตั้งห้อง เอาห้อง upline ชื่อ ซี อี โอ โค้ชก่อนนะครับ ทุกคนไปอยู่ที่ห้องนั้น แล้วก็เปิดห้องเรียน เปิดห้องเรียนมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็มีกลุ่มหลายๆคนนะครับ ที่มีแรงบันดาลใจของผม ผมเข้าไปบริษัทนะครับ ช่วงนั้นก็มีการประชุม มีผู้สูงวัยอยู่คนหนึ่งครับ ฟังท่านประธานแล้วตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น แล้วก็ลงมาถามผม ผมจะเปิดแอปพลิเคชันอย่างไร รหัสผมอยู่ไหน ผมจะติดต่อกับใคร ไปติดต่อแอดมิน แอดมินก็บอกว่าให้ไปติดต่อ upline มีใครช่วยผมได้บ้าง ผมเดินผ่านไปเขาถามผม ผมบอกผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็ใหม่ ผมยังไม่รู้อะไรเลยครับ ผมยังใหม่นะครับ เดี๋ยวลองติดต่อรุ่นพี่ๆดูนะครับ ผมรู้สึกความรู้สึกนั้น ผมสงสารเขามากมากเลย ทำไมผมไม่รู้ นี่คือเป็นที่มาของที่ผมจะต้องเรียนรู้ เป็นที่มาของ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond หนึ่งหมื่น ชั่วโมงในการเรียนรู้พร้อมกับการลงมือทำที่เป็นโจทย์ให้ทุกคนคิดแล้วให้เป็นโจทย์ให้ทุกคนว่า ถ้าคุณทำ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงแล้วคุณประสบความสำเร็จ คุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ วันนั้นครับ ผมเปิดห้อง ซี อี โอ แล้วผมก็ เปิด open ห้องของผม ไม่กักไม่ปิดกั้น ให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ ทุกท่านรู้ไหม สิ่งที่ผมคิดวันนั้น ผมคิดถูกครับ เพราะว่าความคิดนั้นมันคือตำแหน่ง diamond ครับ ซึ่งผมไม่เคยรู้ การเปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกสายงานของสมาชิกที่เข้ามาเรียนรู้ เปิดโอกาสให้คนรู้ มันคือหัวใจของ diamond ครับ เพราะมันไม่มีแบ่งสายจากแผนธุรกิจของท่านประธานครับ เพราะว่าได้ all sale ทั้งหมด มันคือ upline downline sideline มันคือคนคนเดียวกัน ผมเป็น downline ของทุกๆท่าน เพราะมันที่ท่านเป็นตำแหน่ง diamond ผมจะต้องแบ่งทุกๆ action ของผม สองเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกท่าน ท่านคือ upline ผมครับ นี่คือวันแรกที่ผมคิด แต่ผมไม่รู้มารู้ตอนหลัง เฮ้ย หัวใจผมมัน diamond นี่ว่า เพิ่งมารู้ตอนหลังครับ ทุกท่านครับ ถ้าเป็นอาหารเสริม เขาไม่ให้ท่านต่างสายงานมาคุยกัน เพราะว่าอะไร เพราะเขาขายสินค้า ผมได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณได้ลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ให้มาคุยกับผมหรอกครับ เพราะเดี๋ยวผมเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขา เขาก็มาซื้อของผมหมดเลย นี่ครับ ธุรกิจอื่นที่มันไม่มีแบบนี้ มัน มันเป็นแบบนี้ครับ มันไม่ให้คบกัน ไม่ให้อยู่ ติดต่อข้ามสายงานครับ เพราะเดี๋ยวการขายสินค้าข้ามสายงาน ธุรกิจขายสินค้าที่ล่มสลายไปด้วยเหตุผลนี้ครับ ธุรกิจของเรามั่นคงและมันสวยงามด้วยเหตุผลนี้ครับ มันสวยงามแบบนี้ครับ มันไม่แบ่งแยกสายงาน เพราะว่าอะไร เพราะแต่ละคนมี upline พามาสมัคร แล้วเราต่างสายงาน เราแนะนำให้เขาสมัคร เขาก็สมัครกับเขา นี่ครับ นี่คือความสวยงามของธุรกิจ Top Up to Rich นี่คือหัวใจของ diamond ที่ผมบอกว่าผมประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond ผมแค่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ Top Up to Rich เท่านั้นเอง ทุกคนครับ เป็นอย่างผมได้ เพราะว่าอะไรครับ ความสำเร็จนี้ที่สำเร็จได้เพราะว่าเอาภรรยาวางด้านซ้ายหนึ่งคนหนึ่งข้าง เอาลูกชายมาวางฝั่งขวาอีกหนึ่งข้าง วันนี้ครับ อีกสิบนาทีหลังจากนี้ ผมจะพูดให้ท่านฟังว่าการประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond มันง่ายมากๆ ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Blue Diamond ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราเป็นคนรู้ธุรกิจไงคำว่าภรรยาสามี เขามาทีหลังเขายังไม่รู้ ลูกเราทั้งลูกตรงลูกในครอบครัว เขาก็ยังเป็นลูกอยู่เหมือนเดิม เขายังไม่เข้าใจง่ายๆหรอกครับ ช่วงเวลาสองปีนี้สามปีนี้ ช่วงเวลานี้เขายังจำไม่ได้ เขายังไม่รู้เรื่องหรอกครับ เพราะเรารู้เรื่องไง วันนี้เราทำให้เขาก่อนครับ ผมใช้วิธีการสปอนเซอร์ยารอแบบไหน ยารออนุมัติสมัคร พ่อเดี๋ยวแม่ช่วยพ่อสมัครเป็นกำลังใจนะ ในวันที่ไม่มีใคร คนที่ดีที่สุดก็คือคนในบ้านนะครับ หลายคนมองคนนอกนะ ไม่ได้มองคนในบ้าน เวลาท่านป่วยใครดูแลครับ ไม่ใช่คนข้างบ้านนะ คนในบ้านครับ นี่คือคนที่ คนที่คุณรักที่สุด ที่ท่านประธานพูดทุกครั้ง แผนธุรกิจที่ท่านประธานพูดทุกครั้งว่า คนที่คุณรักที่สุด แต่วันนี้เราทำตรงกันข้าม ไปหาคนนอกบ้านเขาไม่เอาท่านก็เลิก คนในบ้านนะ ถึงเขาจะไม่เอา เขาไม่ใช่ผิดนะฮะ เรานะผิด เพราะเราทำให้เขาไม่รู้เรื่อง แต่เขาเป็นคนที่รักคุณที่สุด ในวันนี้คุณคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเรื่องของธุรกิจ เขาไม่ชอบเรื่องธุรกิจ อย่าเอาพูด Top Up ธุรกิจในบ้านนะ คุณก็ไปทำนอกบ้าน แต่คนวันที่คุณป่วย คนที่พูดแบบนี้เนี่ย เขาดูแลคุณ นี่คือความหมายของคนที่คุณรักที่สุดครับ ลูกของเราล่ะ ลูกเรายังน้อยอยู่เลยอะ ลูกเราจะไปทำธุรกิจเหมือนกับเราได้อย่างไร เออ ก็คงไม่ใช่หรอกมั้ง ไปเอาคนอื่นมามาวางข้างตัวเอง แทนลูกที่รักที่สุด ของเรา ลูกที่รักที่สุดของเรา เป็นลูกที่ ใช้เงินเราตลอด จะบอกว่าตลอดชีวิตยังว่าได้ คนที่เรารักที่สุด เพราะเราเป็นคนที่ให้เงินมากที่สุดไง นี่คือความความหมายว่ารักที่สุด ที่ท่านประธานพูด ไม่มีใครอื่นแล้วครับ คนที่รักที่สุดก็คือคนในครอบครัวครับ วันนี้ผมจะแปลความหมายให้พวกท่านเข้าใจนะครับ ที โอ Family ต้องขอบคุณอาจารย์โดมนะ ธีรพันธ์สิทธุพันธ์นะครับ ที่ทำแผน ที โอ ทำให้ถูกนะครับ ต้องเข้าใจแผนนี้ อย่าเข้าใจผิดและทำผิด ผมจะบอกว่า พูดถึงว่าลูกละกัน วันนี้จะให้ลูกทำให้เป็น Emerald ทำได้ไหม นี่คือความสวยงามของธุรกิจ Top Up Tourist ครับ ที่ท่านประธานออกแบบมาไว้ให้กับครอบครัวคนที่คุณรักครับ แผนทุกคนฟังแผนเหมือนกันเท่ากัน แต่ตีความได้ไม่เท่ากัน เข้าใจลึกเข้าใจถึงเข้าใจกว้างไม่เท่ากัน จึงทำธุรกิจแตกต่างกัน ผลลัพธ์จึงออกมาแตกต่างกันครับ ลูกครับ เป็นคนที่เราจ่ายมาทั้งชีวิต จ่ายให้เขานะ เหลืออีกหกนาทีครับ เราลูกใช้โทรศัพท์เราก็ต้องจ่ายให้เขา ผมมานั่งคิดดูนะครับ เงินที่ผมจ่ายให้ค่าโทรศัพท์ให้ลูก ผมก็แปลงมาเป็นรายได้สิครับ เอาเงินก้อนนั้นนะครับ เอามาลงทะเบียนให้ลูก คำถามถามว่า มันจะหนักขนาดไหนครับ ถ้าเราลงทะเบียนให้ลูก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อให้เป็นธุรกิจกับลูกในระหว่างที่ลูกเรียน เพื่อให้มีรายได้เป็นทุนเรียน ธุรกิจนี้มีมูลค่าเป็นล้านล้าน จากการที่เราลงทะเบียนไว้วันนั้น ทุกท่านถ้าเข้าใจความรักตรงนี้ไม่ต้องมองที่อื่นครับ คนในครอบครัว วันนี้ เปรียบเสมือนถ้าท่าน ทำธุรกิจวันนี้วันแรก ท่านไม่ได้มองคนครอบครัวแต่คุณไปมองคนอื่นผมเปรียบเทียบให้ฟัง เอาคนอื่นมาวางครับซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่ง วันนี้ท่านทำธุรกิจท่านรู้ ท่านประสบความสำเร็จท่านต้องการประสบความสำเร็จเป้าหมายของท่านเป็นไดมอนด์แต่เขาไม่เอาอ่ะ ท่านจะไปขัดขืนเขาได้ไงท่านจะบังคับเขาได้อย่างไร ท่านจะทำแล้วให้เขาเป็นผู้แนะนำโดยที่เขาไม่ทำท่านจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร เพราะเขาไม่เอานี่คือโจทย์ที่หลายคน คิดผิด พอบอกว่า Top Up to Rich ท่านมองคนอื่นหมดเลย มองไอ้ปื๊ด มองยาย ยายแป๊ด ขอโทษนะฮะถ้าไปตรงชื่อกับใคร มองคนข้างบ้าน มองยายคนนั้นมองยายคนนี้ตาคนนั้นตาคนนี้อาชีพนั้นอาชีพนี้ถ้ามันมา รวยแน่นอน นี่ครับ Top Up to Rich ไม่ได้ออกแบบไว้แบบนี้ นั่นคือความคิดเดิมๆกับธุรกิจขายตรงอื่นๆธุรกิจเครือข่ายอื่นๆซึ่งเป็นการขายสินค้าครับ มันเป็นแนวคิดที่ผิด แนวคิดนี้จะอยู่ในห้าคลิปของท่านประธานครับ ท่านไม่ต้องมาใช้เวลามานั่งฟังหรอกครับตื่นตีห้าไปนั่งฟังห้อง ซี อี โอ พอแล้ว มันเสียเวลา ผมเห็นหลายคนครับบอกว่าเดี๋ยวฉันเอาไปฟังเอง สุดท้ายไม่ได้ฟังแล้วครับ อย่าไปเสียเวลาเลย ถ้าท่านเสียเวลานะตีห้าท่านรีบตื่นมาหน่อยแล้วไปฟังห้อง ซี อี โอ หนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเสร็จท่านไปทำอะไรก็ไปทำ เดี๋ยวนี้รายการนะครับ ก่อนจะจบ นะครับเหลืออีกสามนาทีนะครับถ้าเลทสักนิดหน่อยก็พอได้ไหมครับ เอ็ม ซี ช่วยบอกด้วย นี่คือวิธีคิดและวิธีการทำงานล้วนๆครับ
ได้ครับ ครับ
วิธีคิดและวิธีการทำงานล้วนๆ ทุกท่านครับ เมื่อวานครับ ห้องแทบจะระเบิด ที่บริษัท Top Up to Rich มีคนมาถามผมเขาไม่รู้จักผมว่าผมเป็นใคร เขาถามผมคำเดิมเหมือนกับลุง วันที่ผมมาครั้งแรกว่าช่วยบอกผมหน่อยครับผมรักษาสิทธิ์ตรงไหนเป็นคำพูดเดิมแต่วันนี้ผมอยู่ในตำแหน่ง Blue Diamond กับคำพูดนั้นเขาถามผมผมยังไม่รู้อะไรเลยพี่ครับ รักษาสิทธิ์อย่างไรสองชายหนึ่งหญิงสองชาย เมื่อวานเนาะ ถามผม อยู่สายงานของโค้ชบีพี่บีที่ท่านประธานเคยพูด นะครับที่อ้วนๆสายงานนี้ ผมไม่รู้ว่าสูงสุดคือใครแต่รู้ว่าบีชื่อบีนะครับ เขามาเขาไม่รู้จักผมแล้วเขามากันเอง นะครับเขาเป็นคนใต้รู้จักพี่จัมโบ้แต่ไม่รู้จักผม แล้วเขามาถามผมรักษาสิทธิ์แล้วก็มีคนสมัครไซส์ เอ็กซ์ แอล สองคนนั้นนะครับเป็น upline downline แล้วก็มี downline อีกคนหนึ่งสมัคร เอ็กซ์ แอล ฟังท่านประธานแล้วตื่นเต้นจะสมัคร ทั้งๆที่ upline ก็ไม่ได้บรรยาย upline ไม่ได้พูดอะไรมากมาย upline นี่พามา แต่ใช้วิธีการเคลื่อนคนนะ นี่วิชานี้ทำให้ผมประสบความสำเร็จในตำแหน่งที่ผ่านๆมาครับวิชาเคลื่อนคนครับทำให้ผมประสบความสำเร็จในตำแหน่งเจ็ดวันแรกช่วงแรกเดือนแรก วิชาเคลื่อนคนนะครับผมได้บอกน้องเขา แล้วก็รักษาสิทธิ์นะครับหนึ่ง สอง สามหลังจากนั้นก็สมัครให้แล้วก็สมัครเรียบร้อย แล้วผมก็สอนให้เขาเข้าห้องเรียนครับ ต้องเข้าห้องเรียนแบบนี้นะผมก็เชิญเข้าห้อง แล้วก็สอนว่าสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือผู้นำสูงสุด คุณจะได้เข้าใจไหนๆที่คุณไม่รู้จักใครแล้วเนี่ย คุณก็ต้องรู้จักผู้นำสูงสุด ประธานรองประธานและผู้นำรองลงมาให้เขาเปิดแอปพลิเคชันดูครับ แล้วผมให้เขาดูว่าตำแหน่ง Blue Diamond มีใครบ้าง แล้วเขาถึงเรียกชื่อผมถูกครับ วันนั้นครับเมื่อวานนี้ นี่นะครับ วิธีการสำคัญแล้วมันตอบโจทย์ตรงไหนครับที่บอกว่าไม่แบ่งแยกสายงานนี่คือ Diamond ทุกท่านนะครับใครยังติดเรื่องแบ่งแยกสายงานใครยังติด อยู่ตรงนี้นะครับว่า downline upline sideline ตรงนี้นะครับทุกท่านไม่ต้องติดแล้วครับเพราะว่าธุรกิจนี้ มันออกแบ่งออกมาชัดเจนผมย้อนกลับไปเรื่องของ แนวคิดอีกนิดนึงครับ แนวคิดขายสินค้ากับ Top Up to Rich แตกต่างกันอย่างไร ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกจริงๆหนึ่งเดียวในที่นี้ครับผมจะบอกว่า เวลาเรารับสินค้ามาผมยกตัวอย่าง ผมทำธุรกิจ อาหารเสริม ผมได้ยอดมา หนึ่งล้าน ผมจะประสบความสำเร็จในตำแหน่ง ผมมี downline สิบกลุ่มสิบสายครับแบ่งไปคนละหนึ่งแสน สิบคนสิบสายก็ครบแสนอ่ะครบหนึ่งล้านพอดี นี่คือการทำธุรกิจแบบบริหาร นั่นคือไปแบ่งภาระให้กับ downline ใช้คำว่าโยนภาระให้ downline เลยนะเพราะเขาจะต้องไปนั่งขายแล้วผมได้เห็นไหมครับนี่คือคำสั่งครับ มันตรงกับ เอ็น แอล พี ที่ท่านประธานพูดนะครับ สี่คำถามปลดล็อก ทุกคนไม่ชอบคำสั่งครับ ถ้าเราไปสั่งธุรกิจผมจะบอกเลยว่าธุรกิจทั่วไปถ้าใช้คำสั่งจะไม่ประสบความสำเร็จมันจะล่มระหว่างทางและปลายทางจะไม่สีวิไลเลยมันจะมืดมนด้วยปลายทาง เริ่มต้นมองดูดีครับแต่สุดท้ายมืดมนหมด นี่คือธุรกิจ เครือข่ายทั่วไป การขายสินค้าคือไปเพิ่มภาระครับ แต่ Top Up to Rich ครับมาดูครับ Top Up to Rich วันนี้ ปรารถนาดีกับเพื่อน เพื่อนใช้โทรศัพท์เดือนละพันมาใช้กับเราสองสองห้า คุ้มกว่ากันไหมครับเพื่อนรับโอกาสนั้นไว้ ลดค่าใช้จ่ายไปเจ็ดร้อยกว่าบาท เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างจากธุรกิจแต่ถ้าขายอาหารล่ะครับขายสินค้าล่ะครับ เพื่อนต้องรับภาระไป รับภาระเสร็จไม่รู้ซื้อสินค้าไปไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าเห็นไหมครับ นี่คือข้อแตกต่าง อ้าววิธีการการไปให้กับไปเอาไปเหมือนกัน ทุกท่านดูนะครับไปเหมือนกัน แต่อาการทุกท่านจะต้องดูว่าอาการเป็นอย่างไร นะครับนี่นี่คือข้อแตกต่างสิ่งที่ท่านจะฝึกได้ตอนนี้ นะครับ ผมรู้นะครับว่าความลับเรื่องราวแบบนี้จะสำเร็จได้ก็คือ คนจะรับรายได้เดือนละแสนขั้นต่ำ สูงสุดคือ สองล้านสองแสนห้าหมื่นบาท ทุกคนนั้นคนนั้นต้องมีบุญครับ ผมมีห้องอภิมหาเศรษฐี แล้วก็ห้องธรรมมหาเศรษฐี เพื่อให้ทุกคนฝึก ในการให้ให้ได้ ในห้องธรรมะของผมมีครับ สวดมนต์วันละสองรอบ นะครับ อันนี้ยังไม่ลงรายละเอียด นะครับ นี่คือในห้องระบบที่ผมวางไว้ตั้งแต่ตีห้านะครับ ห้อง ซี อี โอ ห้องธรรมะ แล้วก็ห้องอาจารย์โดม สิบโมง สิบสี่นาฬิกาห้องอภิมหาเศรษฐี และ สิบเก้านาฬิกา ทุกวันผมไม่ให้ สมาชิก Top Up to Rich มีเวลาว่างเลย เพราะผมมีประสบการณ์ครับ ผมมีประสบการณ์ครับ มีประสบการณ์เพราะว่า ถ้าปล่อยเวลาว่างแล้วเขาไปทำธุรกิจอื่น ผมเลยใส่ตารางวะใส่ตารางให้เต็มให้หมดเลย จนถึงห้าทุ่ม ไม่ให้ว่างเลย ถ้าใครอยู่ในธุรกิจนี้ ไม่ คืออยู่ในกรอบแบบนี้สำเร็จแน่นอน นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เลยไปสามนาที ขออีกสองนาทีครับ ผมจะสรุปแบบนี้ครับ ผมใช้สูตรแบบนี้ครับ เรียนและทำหนึ่งหมื่นชั่วโมงเอาตั้ง ถ้าใครอยากเรียนนะครับ อยากประสบความสำเร็จ เรียนแค่และทำแค่วันละหนึ่งชั่วโมง ท่านจะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปีครับ รอได้ไหม ถ้ารอไม่ได้ครับ เรียนวันละห้าชั่วโมง เรียนและทำนะครับ เรียนและทำวันละห้าชั่วโมง ท่านจะใช้เวลา ทั้งหมดนะครับ ห้าปีประสบความสำเร็จครับ อันนี้ก็พอได้นะครับ ถ้าจะให้เร็วกว่านั้นได้ไหมครับ เรียนวันละแปดชั่วโมง เรียนเรียนทำทำนะครับ ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวนะไม่ทำไม่ได้นะครับ เรียนเรียนทำทำเรียนพร้อมกับลงมือทำเนี่ยฮะ วันละแปดชั่วโมง ท่านใช้เวลาสามปี ประสบความสำเร็จ ผมเป็นตัวอย่างให้ท่านดูแล้วนะครับ ผมเป็นตัวอย่างให้ท่านดูแล้ว เรียนเรียนทำทำ วิธีการเรียนของ Top Up to Rich เรียนอย่างไร มันเนียนไปกับงานอาชีพของท่านครับ ไม่ต้องเลิกงานประจำของท่านครับ ถ้าใครเลิกงานประจำของท่านมาทำ Top Up to Rich อย่างเดียวเนี่ย ท่านตัดโอกาส ท่านเสียโอกาสเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาท่านเดินออกไปทำงานเนี่ย ท่านจะต้องเจอผู้คนพบปะผู้คน นั่นคือลูกค้าของท่าน ที่ทำงานของท่าน เขาไม่เอาวันนี้ แต่คราวหน้าเขารู้ว่าท่านประสบความสำเร็จ เขาจะกลับมาหาท่านครับ อย่าเลิกงานประจำ เพราะงานประจำของท่าน มันจะทำให้ท่านสร้างโอกาสสร้างทางธุรกิจไว้ท่านประสบความสำเร็จก่อนท่านค่อยออกจากงานนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำงาน นะครับ ยังมีโอกาสนะครับภาคสองได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าและแบ่งปันกันใหม่ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดได้อะไรยังไงแบบไหนนะครับ แต่ผมจะอยู่ในห้อง ซี อี โอ ห้องธรรมะ ผมเก็ตได้เมื่อไหร่ผมจะพูดแล้วผมจะบอก แต่วันนี้ได้แค่นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ บริหารท่านบริหารห้องสร้างไดมอนด์ ต้องขอขอบคุณท่านประธาน ดรสรวัตรไพศาลสรวัตรและท่านรองพัฒนดีไพศาลสรวัตรที่สร้างธุรกิจดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรา แล้วก็ทีมงานสร้างไดมอนด์โดยเฉพาะพี่จัมโบ้เป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จที่คำพูดที่พูดว่า ไอ้น้อง ถ้าเองอยากประสบความสำเร็จและต่อเนื่องขึ้นไป เอ็งอย่าหยุดสปอนเซอร์คำพูดนี้ทำให้ผมเป็น Blue Diamond ขอบคุณมากครับขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ครับสวัสดีครับ